กดไงอะ ปึ๊บ โอ้มาแล้วไป go อุ้ยไอ้ยะโอ้ย be careful on turn ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาจริงเอาจริงละแป๊บนึงผมขออนุญาตเอาจริงก่อนขึ้นไปสิขึ้น ขึ้นขึ้นไปสิ เฮ้ยเอ้ยโอเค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 ขึ้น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 อย่าไหลอย่าไหลอย่าไหลอ๋อถ้าเกิดมันแบบมันยกข้างหน้าเราต้องกดไปข้างหน้าอย่างนี้ด้วยไม่ได้ไม่โอ้ โอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะมันคืออะไรมันอ้า no เฮ้ยราคาไม่แรงซื้อไปกันเลย Speed up on ว่าอะไรอ่ะอะไรใครหล่นลงมาเมื่อกี้คือสีฟ้าพวกนี้คือถ้าตัวเปล่าคือตายเลยใช่ไหมโอ้ผ่านแล้ว โอ้ไม่ต้องจับเลยไม่ต้องไม่ต้องกำอะไรเลยดูดิโอ้ easy เลยเนี่ยโอ้ อะไรโอ้ขอแบบยากกว่านี้ได้ปะโอ้ยเร็วอยู่โอ้ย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 ไม่โดนไม่หล่นแล้วใครอยู่ข้างหน้าวะเนี่ยเฮ้ยเราไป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  let's go โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่หล่นไม่ตกล่างแล้วผมมาทางนี้แล้วเอาชน เอาชนไปแล้วเอาไงต่อกดสีแดงคืออะไร ไม่ ไม่อ้าวช่วยด้วยเร็วกว่านี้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 เร็วชนไปเลยอ้าว เบรกก่อนแล้วก็ไป เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วไป go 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 อ้าอ้า เฮ้ย let's go ว้าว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  stop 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 อ้า อะไรหลุดเมื่อกี้มันอะไรหลุดแผงคอนโซลหน้ารถหลุดไปแล้วโอเคยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่อย่างน้อยปุ่มก็ยังไม่หายนะปุ่มยังอยู่ตรงนี้ปุ่มมันลอยไอ้ลูกบอลสีแดงเมื่อกี้ห้ามชนเลยเด็ดขาด แล้วเราเบรกไม่ได้กด S มันไม่เบรกทันทีเราต้องควบคุมข้างหน้าตอนนี้ลืมโอเคอย่างน้อยขอขอแค่ไม่หล่นใส่เราพอดีนะคือตอนนี้สีแดงมันหล่นลงไปแล้ว เดี๋ยวนี้สีแดงมันหล่นลงไปแล้วเราเบรกก่อนดีกว่าเราเบรกก่อนเราเบรกก่อนโอเคอู้ผมไม่ยอมแพ้เพื่อเจ็ดสิบโอ้โห เพื่อเจ็ดสิบ Robux แต่มันกระตุกจังอะโอ้ยเฮ้ยมัน lag อะไรโอ้โหต่อสู้ความ lag เหรอแบบนี้อย่านะอย่าอย่าอย่าหล่นลงมาพอดีนะ อย่าหล่นลงมาเฮ้ยมึงจะ เด้งทำไม หลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าไปเร็วๆหน่อยหลังเข้าโอ้ ย เจ็ดสิบรูบู